จากกรณีเหตุพันตำรวจตรีศิวกรสายบัวสารวัตรทางหลวงถูกยิงเสียชีวิตเมื่อวันที่ หก กันยายนที่ผ่านมาในบ้านพักของนายประวีณหรือกำนันนก และพบว่ามีเจ้าที่ตำรวจเข้าไปเอี่ยวในคดีนี้ด้วยนั้นนะคะ ล่าสุดค่ะมีหนังสือคำสั่งให้ข้าราชการตำรวจออกจากราชการไว้ก่อนก็คือพันตำรวจตรีเกียรติศักดิ์สมสุขค่ะตำแหน่งสารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจภูธรกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนะคะและตำรวจอีกนายหนึ่งที่มีคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนเช่นกันก็คือร้อยตำรวจโทนิมิตรสลิดกุลค่ะตำแหน่งรองสารวัตรปฏิบัติการสายงานจราจรสถานีตำรวจภูธรเมืองนครปฐมค่ะโดยทั้งคู่ถูกกล่าวหาว่ากระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรงจนถูกตั้งกรรมการสอบสวนนะคะโดยต้องหาคดีอาญาตามหมายจับศาลจังหวัดนครปฐมข้อหาเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตเพื่อจะช่วยผู้อื่นมิให้ต้องรับโทษหรือให้ได้รับโทษน้อยลงร่วมกันทำให้เสียหายทำลายซ่อนเร้นเอาไปเสียหรือทำให้สูญหายหรือไร้ประโยชน์ซึ่งพยานหลักฐานในการกระทำความผิดร่วมกันช่วยผู้อื่นหรือเป็นผู้ต้องหาว่ากระทำความผิดอันไม่ใช่ความผิดลหุโทษเพื่อไม่ให้ต้องโทษโดยให้พำนักแก่ผู้นั้นโดยซ่อนเร้นหรือโดยช่วยผู้นั้นด้วยประการใดๆเพื่อไม่ให้ถูกจับกุมค่ะ